ในช่วงกินดีอยู่ดีวันนี้ค่ะ มาต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ กับคุณหมอพรเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณตั๊กและทวครับ
คุณหมอ ค่ะ คุณหมอคะวันนี้มาเต็มยศเลยค่ะเต็มชุดเลยมาแนะนำเรื่องอะไรคะ
ครับ คือวันนี้นี่อยากจะมาแนะนำตั้งแต่เรื่องของการซื้อ เลือกสิ่งที่เราจะไปไหว้พระ
อ๋อ
ไหว้ไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไหว้บรรพบุรุษ
ค่ะ
แล้วซื้อมาแล้วจะเตรียมยังไงจะทำยังไงให้ อร่อยที่สุดนะวิธีการนะแล้วก็ทำไงเราจะใช้ธูปนี้ยังไงให้มีคุณค่าครับ
ค่ะ อืมค่ะงั้นเราเริ่มจากการเลือกซื้ออาหารที่ปลอดภัยและได้คุณภาพก่อนดีไหมคะ
ครับอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยนะว่าเราเวลาไปซื้อเนี่ยนะอย่างปลาเอาเอาตัวปลาก่อนเลยปลาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าเป็นปลาที่ ไม่สดเนี่ยเราดูจาก ครั้งแรกสุดเราดูจากหน้าตามันก่อน
ค่ะ
แล้วก็ดูที่ตามันนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
สำคัญเลยนะคะปลานี้หมายถึงเหลือกินเหลือใช้นะคะอาจารย์
ดูดูที่ตา เออเออใช่ครับปลานี่บางทีดูตามันเนี่ยถ้ามันเลือดออกในตาเนี่ยบางทีมันไม่ดีแล้วแล้ววิธีการดูดีที่สุดก็คือเราดูที่เหงือกมันนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับเราเราก็เปิดเหงือกออกดู
ค่ะ
ถ้าเหงือกเขา เป็นสีแดงสด
ค่ะ
แสดงว่าเขาสดมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม่มีสีซีดๆเลยเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่มาแช่น้ำแข็งนานมาก
ค่ะ
ในเมืองจีนนี้นะถ้าปลาไม่ว่ายมานี่เขาไม่ซื้อกินนะ อ่าเขาไม่ซื้อกินเลยถ้าปลานี่ต้องปลาที่ว่ายมาเพราะว่ามันสด
ค่ะ
เขาจะไม่รู้แล้วว่าใส่น้ำแข็งมากี่วันกี่ปีกี่เดือนเพราะ บ้านเรือนเขาอยู่ห่างไกลแล้วยิ่งเป็นปลาน้ำจืดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาต้อง
ค่ะ
ไปชี้ที่น้ำเลยแล้วก็เอามากินแล้วเวลาเอาชี้เลยแล้วว่าว่ายอยู่แล้วตัวนี้
ค่ะ
แล้วเวลามันอยู่ในจานเนี่ย เราทำยังไงเราจะรู้ว่าปลานี่สดรู้ไหมครับ เรารู้ไหมว่าปลาตัวไหนมันสดไม่สดเวลาเขานึ่งอยู่บนจานเนี่ยรู้ไหม
ดูยังไงคะ
ไม่รู้ละ โอ้นี่สำคัญมากเลยนะก็คือมันจะดูที่ไอ้ตรงนี้แหละครับคีบตัวเนี้ย ถ้าปลาที่สดโดยเฉพาะปลาว่ายน้ำมาเวลานึ่งเสร็จเนี่ยมันจะชี้ขึ้นอย่างนี้ตั้งเก้าสิบองศาเลย
อืม
อ่าไม่เชื่อลองไปทำดูก็ได้เอา ซื้อปลาว่ายมาแล้วก็ลองทุบหัวมาดูแล้วก็นึ่งดูอุ้ยไม่ได้บาป เอาว่าถ้าปลามันไม่สดถ้าปลามันสดแม้ว่ามันแช่น้ำแข็งมาก็ตามเวลานึ่งเสร็จมันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ดูที่ครีบนะคะครีบจะตั้งขึ้น
แล้วที่คีบมันนะตั้งขึ้นเนี่ยเวลานึ่งเสร็จอยู่ในจานตั้งขึ้นเลยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะแข็งอยู่แรงอยู่พอนึ่งแล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องปลาเวลาเลือกเลือกเรื่องต้องปลาที่ดูเหงือกมันดูตามันแล้วอันที่สามคือเอานิ้วจิ้มมัน
ค่ะ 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 จิ้มแล้วต้องเป็นลักษณะแบบไหนคะ
จิ้มแล้วไม่ไม่ไม่จิ้มแล้วไม่ใช่บุ๋มหายไปเลย
อืม
ถ้าจิ้มแล้วมันบุ๋มหายไปมันมันเน่าใกล้เน่าแล้วนะ แล้วแต่ว่าถ้ามาบุ๋มหายไปนิดหน่อยแล้วปล่อยมันเด้งกลับมานี่ใช้ได้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาหมูหรือไก่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าจิ้มลงไปแล้วเนี่ยพอเราคลายมือขึ้นมามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยแสดงว่า
อืม ค่ะอ๋อนี่เห็นเลยนะคะ
อ่ามันยังสดอยู่ถ้าจิ้มไปปุ๊บมันบุ๋มหายไปเลยนะไม่ขึ้นเลยนะ ใช้ไม่ได้แสดงว่ามัน มันไม่สดละมันอยู่หลายวันละใกล้เน่าแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากดูสีดู ลายดูกดแล้วก็ต้องถ้าเขาไม่ว่าเราเราดมนิดนึง
ค่ะ ดมกลิ่นค่ะ
อ่ามันมีกลิ่นเหม็นเน่าใช้ได้ทีนี้มามาทีนี้เป็นหมูนะ
เห็นนะคะ สีหมูนี่สีต้องเป็นยังไงคะ
อ่าสีต้องเป็นอย่างนี้เลยครับสีคือคือไม่มีถ้าเป็นเนื้อชิ้นเดียวกันต้องเป็นสีเดียวกันหมด
ชมพู ค่ะ
นะอย่างเงี้ยครับต้องเป็นสีเดียวกันนะเวลาซื้อหมูนะอย่ามีจุดแดงจุดดำจุดกระด่างจุดเลือดออกแสดงว่าเขาป่วยตายอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม แล้วจะรู้ได้ยังไงคะว่าไม่มีสารเร่งเนื้อแดงอะค่ะ
สีก็เป็นสีไม่แดงนะสีออกสีเนื้อเนื้ออย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าบางเนื้อบางที่เช่นเนื้อสะโพกอาจจะแดงขึ้นหน่อยหนึ่งนะส่วนอันนี้เป็นเนื้อสันนะฮะเราจะเห็นเนื้อสันอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีลายเส้นอย่างนี้แล้วเวลาเราจะไปทำอาหารก็บอกอีกแล้วฮะวิธีการเดี๋ยวในการทำอาหารนี่เช่นกันเวลาเราจะตัดจะทอดนี่กรุณาตัดอย่างนี้นะครับขวางเส้นนะอย่าไปตัดอย่างนี้นะอย่างนี้ไม่อร่อยเลยครับไม่อร่อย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 เหนียวเหนียวเหนียว
อืม ค่ะ เหนียว ค่ะ
แล้วเวลาเราซื้อมาเสร็จเนี่ย ไก่ด้วยนะครับเวลาเลือกก็ใช่งานสีอย่าเป็นสีเหลือง
ค่ะ
บางทีเอาสีไม่ใช่ผสมอาหารมาทาด้วยซ้ำแต่บางคนเขาก็ใช้ขมิ้นทาเราไม่เอาดีกว่าเอาสีธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วไก่ก็คือ ช่วงนี้ในประเทศไทยเราไม่มีโรคไข้หวัดนกนะระบาด
ค่ะ
แต่อย่าประมาทนะเราควรจะซื้อใส่ไก่ที่เขาทำเรียบร้อยมาแล้วไม่ใช่เอามาทำเองนะเพราะเราทำแล้วโดนเลือดเข้าไปอาจจะติด
ค่ะ
โรคไข้หวัดนกก็ได้ก็พยายามที่จะไม่ให้เป็นโรคก็คือซื้อเขาทำเสร็จมาแล้วแต่ว่าอย่างเช่นกันเราลองกดดูสิครับ
จิ้มดูนะคะ
กดจิ้มดู
บุ๋มแล้วก็กลับคืนมา
กลับยืนยืนกลับมาแล้วอาจจะได้
ค่ะ
แล้วก็ตามผิวจะไม่ไม่มีอะไรเป็นเลือดออกลายเลือดออกนี่ไม่มีนะ
ไม่มีร่องรอยนะคะ
ไม่มีร่องรอยนะอ่า
ค่ะ
ทีนี้เวลาเรา เอาเข้าไปต้มอันนี้ปลานี่ก็ส่วนใหญ่จะ เวลาเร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 าเวลาเราถวายบรรพบุรุษเราจะต้มซาแซสามอย่าง
หนึ่ง ค่ะ
อ่าก็คือสิ่งที่เราเป็นเนื้อสัตว์นี่สามชนิดนะซึ่งภาษานี้ดีแล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้ต้มเอา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราต้มไม่ดีเนี่ย ต้มตั้งแต่เมื่อวานนี้เช้านี้ไหว้ถึงบ่ายถึงเย็น แล้วบางทีเหนื่อยไม่ไหวแล้วเสียแล้วทำไมมันก็ต้องเอามา
เสียนะสิคะ
ปรุงแต่งให้ดีทีนี้ก่อนที่เราจะ
ค่ะ
ฆ่าใจดีก็คือเราอย่าซื้อของที่เขาทำเสร็จแล้วเราควรจะซื้อแล้วมาทำเองเราจะได้บุญมากยิ่งขึ้นเพราะได้ของสดมาแล้วนะอ้าวสมมติเราตัดไปแล้วนี่นะ
ค่ะ
ตัดเป็นชิ้นๆเงี้ยตัดตามขวางนะ
หั่นเป็นชิ้นค่ะ
แล้วเราก็ไปต้ม วิธีต้มเนี่ยอย่าต้มทิ้งไว้จนแบบโอ้โห ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเงี้ยไม่ได้แล้วครับไมาอร่อยแล้ว เราก็ควรจะต้มแล้วก็ลอง เอามือวางแล้วจิ้มจิ้มดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าต้มสักกี่นาทีชิ้นมันหนาเล็กใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าน้ำเดือดๆในต้มไม่ไม่เกินสิบห้านาทีแข็งโป๊กละถ้าเราเอานิ้วตัวเองทำอย่างนี้นะครับเอานิ้วโป้งจับนิ้วชี้
ค่ะ จับนิ้วชี้ค่ะ
อย่างนี้ถ้ามันยังนิ่มๆอย่างนี้ยังไม่สุกนะ
ลองกดดูตรงนี้นะคะ
กินเข้าไปเชื้อจะเป็นอันตรายนะถ้าเป็นนิ้วก้อยเอานิ้วก้อยที่ครับแข็งไหมอันนี้
แข็งค่ะ
อันนี้ขว้างหมาหมาร้องเองเลยนะมันแข็งมากนะสุกเกินไปไม่อร่อยแล้วเอานิ้วกลางกำลังดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็เอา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 ความเอาตะเกียบอันนึงไปจิ้มจิ้มดูก็ได้นะมันจะมีความรู้สึกยืดหยุ่นยืดหยุ่นถ้ามันยืดหยุ่นอยู่ไม่ใช่ลึกลงไปมันนิ่มกันไปยังไม่สุกแต่ว่าถ้าไปแบบความรู้สึกเหมือนนิ้วกลางเนี่ยหรือนิ้วนางเนี่ยโอเคแล้วนิ้วก้อยแข็งโป๊กละถ้ากดไปแข็งโป๊กรีบเอาขึ้นเลยนะมันจะไม่อร่อยแล้วนะอันนี้เป็นเทคนิคเนื้อไก่ก็เหมือนกันนะเวลาเราเราเราต้มแล้วก็เอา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 นั่นจิ้มนิดหนึ่งก็จะรู้ว่ามันสุกไม่สุก
อืม ค่ะ ค่ะ เนื้อไก่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้ซื้อผลไม้มาไหว้เจ้าด้วยนะอย่าลืมนะ
ซื้อผลไม้บ้างค่ะผลไม้มงคลขาดไม่ได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
อ่ามงคลนะขาดไม่ได้เลยกล้วยไหว้แล้วอายุจะยืนเพราะว่าคนกินกล้วยเรายืนไม่ใช่ไหว้แล้วนอกจากบรรพบุรุษได้กินแล้วเรายังได้กินด้วย
อืม ค่ะ
เราก็จะอายุยืนนะกล้วยเนี่ยแล้วส้มส้มนี่เป็นเป็นของมงคลมีกินมีใช้อ่าส้มนี่นะอันนี้ส้มครับส้ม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 หมดแล้วครับ
ค่ะ ส้มค่ะส้ม ค่ะ
ส้มภาษาจีนเขาเรียกว่าเฉิง
ค่ะ
เฉิงแปลว่าสำเร็จ
อืม
เฉิงแปลว่าสำเร็จมันพ้องเสียงอย่างผมเนี่ยชื่อเฉินหยงแปลว่าผู้สำเร็จในการทำกิจการ
ค่ะ กิจการ
ราชการอ่าได้เป็นอธิบดี
อื ม ค่ะ
ครับอันนี้ก็เฉิงอ่ะเฉิงนี่แปลว่ากินแล้ว
ค่ะ จะสำเร็จ
ไหว้สำเร็จเราก็จะไปให้กับคนสองลูกเนี่ย
ค่ะ อืม
อ่าไต่กิกก็คือเป็น
อันนี้หนูถนัดเลยค่ะ
คู่
เอาไปให้ผู้ใหญ่
รับไปเลย
แล้วก็แลกกับอั่งเปา
เออนี่กำลังจะให้ตักแล้วตักอ่างเปาเตรียมไว้ให้หมอยังอ่า
ไม่ใช่หนูต้องเป็นคนให้
อ่างเปาเขาบอกว่า
ค่ะ
ซินเจียอยู่อีซินีหัวชัยเอ่อ
ซินนี่หัวชัยค่ะ
เอ่อวันซื่ออยู่อีซินเหนียนฟ้าฉายอ่างเปาหนาไหลเพราะว่าเอาเอาซองแดงๆเอามาให้ฉันภาษาจีนกลางนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทีนี้อันนี้ว่าเราก็จะต้องซื้อพวกนี้นะเป็นเป็นอย่างสับปะรดเนี่ยก็เป็นของมงคลนะก็คือถ้ากินเข้าไปแล้วนี่ก็ก็จะทำอะไรก็จะไม่ค่อยผิดพลาดนะก็จะสำเร็จเพราะว่าตาจะใสเหมือนตาสับปะรดมีเป็นร้อยร้อยตาเลยเราจะมองเห็นทุกอย่างหมดทะลุปูโปหมดเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะน้ำมะละกอก็เป็นพืชมงคลของไทยเรานะมะละกอนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
สาลี่นะเขาเรียกหลีนะหลีหลีนี่เพราะว่าแปลว่ามีเงินมีทองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของมงคล
ค่ะ ค่ะ
เราก็ซื้อมาอย่าลืมกล้วยน้ำว้านะของดีบ้านเรา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถูกแล้วนะเมื่อกี้ไปซื้อตกใจเลยสามสิบบาท
โอ้
เมื่อก่อนนี้สิบห้าบาทเองนะไข่นี่ทำให้กล้วยแพงมากๆเลย
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแต่ว่ามีเทคนิคการเลือกผลไม้ยังไงบ้างคะ
อ่าเนี่ยอย่างกล้วยนี่ก็ซื้อตอนดิบๆเขียวๆนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปซื้อมาสุกๆเลยอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้แย่แล้วเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แย่แล้วเน่าแล้วเนี่ยพวกนี้ไหว้เสร็จแล้วกินไม่ได้แล้วช้ำละเดี๋ยวผมจะแจกทุกคนหมดเลยนะเตรียมรับไว้แจกให้หมดเลยเพราะว่ามันเริ่มช้ำแล้วนะจะแจกสักครึ่งหวีแล้วครึ่งหวีจะเอากลับบ้านเดี๋ยวหักไว้ก่อนครับ โอ้หักไม่ได้ตรงใจต้องแจกหมด
<coughs>
แล้วส้มเหมือนกันนะ
ส้มค่ะ
ส้มเวลาซื้อส้มมาเช่นกันนะส้มเนี่ยเวลาเลือกนี่แป้นๆหนึ่งแป้นๆนะทุกพันเลยนะ
ค่ะ
สอง แข็งๆยกเว้นส้มจีนมันจะยุบยุบยืนยืนหน่อยนะแต่ส้มทั่วไปต้องแข็งนะ
ค่ะ
แล้วผิวบางฮะผิวบางๆหน่อยนะ ถ้าผิวหนาแสดงว่าข้างในมันเริ่มไม่ดีละฝ้ามนะมันเก็บไปนานเกินไปก็จะแห้งผิวสีจะต้องสวยนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยสีเต่งตึงแล้วไม่นิ่มไม่นะไม่นิ่มไม่ช้ำนะอันนี้ส้มนี่เลือกเลือกได้ไม่ยากส่วนกล้วยก็เอาแบบเขียวๆเต็มแล้วนับให้ได้สิบหกลูกนะ
ค่ะ สิบหกลูกค่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดโอ้โหนี่อันนี้มันทำไมมันต้นเครือนะเนี่ยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปขายสิบหกลูกผมก็ดึงออกสองลูกก่อน
อันนี้สิบแปดลูกค่ะ ดึงออกสองลูก
ดึงออกสองลูกสิบหกลูกพอดีเลยนะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกเนี่ยแม่ค้าเขาทำอย่างเงี้ยเขาตัดออกเขาหลอกหลอกเราเหลือสิบหกลูกเพราะว่าเขารู้ว่าสิบหกลูกนี่ดีที่สุดนะฮะไม่ต้องไปเอามากลูกนะฮะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่บางคนนะคะเลือกซื้อหลายอย่างค่ะไม่มีเวลาก็อาจจะเลือกซื้อจากแหล่งที่ขายได้คุณภาพของกรมอนามัยเองก็มีการมอบ
ครับ ได้คุณภาพ อ่าใช่
มาตรฐานตลาดให้ด้วยเหมือนกัน
ทันทีถ้าเราไปตลาดเขาให้มองดูว่าเป็นตลาดห้าดาวกรมอนามัยเขาก็จะสะอาด ผักผลไม้ก็จะปลอดสารพิษนะยาฆ่าแมลงก็ไม่มีนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากให้ท่านไปเลือกซื้อจากตลาดสดน่าซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในกรุงเทพมหานครก็มีตลาดตลาดสดน่าซื้อสามดาวนี่อยู่ถึงเกือบทุกเขตเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีห้าดาวยิ่งดีใหญ่อย่างที่ทุ่งครุก็มีตลาดใหม่สามย่านนะ
ค่ะ
ตลาดยิ่งเจริญ ตลาดแถว พาณิชย์ทนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีตลาดตลาดสามย่านนะ
ค่ะ
แล้วก็มีตลาด หลายที่นะครับไปดูแล้วกันที่ไหนมี
ค่ะ
ห้าดาวใช้ได้นะครับ
สังเกตดูได้นะคะ
ในธูปนี่สำคัญมากๆเลยนะ
ธูปค่ะ เห็นชอบปักกันในอาหาร
ชอบปักในอาหารเนี่ยไม่เชื่อลองปักแล้วลองไปผ่าดูที่แดงติดหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปักไปเนี่ย สีแดงจากก้านธูปเนี่ย
เป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมคะ
เป็นอันตรายเพราะว่าเป็นสี ทาบ้าน สีน้ำมันมันถึงจุ่มไปแล้วมันติด เราไม่เชื่อเราจับที่ครับแป๊บเดียวติดแดงเลยนะเนี่ย
ค่ะ
สมัยเมื่อก่อนนี้ไงผมเป็นเด็กๆอ่ะ ก็เห็นผู้ใหญ่เขาชอบเอาลิปสติกมาทานะไอเราก็ไม่มีลิปสติกแล้วก็เอาธูปนี่
ค่ะ
ใส่ไปในน้ำแล้วก็ใส่ชามอะแล้วมาจุ่มน้ำมันทาปากกันนะโอ้แดงเรื่อยๆเลยนะแล้วทาแก้มด้วยเดี๋ยวลองไหมครับอ่าสวยแล้วไม่ต้อง
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ก็คือ นอกจากสีนี้ออกมาละลายมาเนี่ยติดมือแล้วนะมันไม่ดีแล้วนะก็เป็นอันตรายแล้วที่สำคัญคือเวลาเราไหว้พระ
ต้องระวังนะคะ
ต้องระวังผมไปงานสวดศพแล้วที่ผมไม่สบายใจมากๆเลยเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ติดแอร์ข้างในติดแอร์หมดเลยแล้วจุดธูปยาวอย่างเงี้ย สวดสามจบหมดพอดีแล้วก็สูดเข้าไปครึ่งชั่วโมงละ สารพิษเป็นอันตรายทำให้มะเร็งเยื่อหุ้มปอด เยอะมากเพราะฉะนั้นพระที่อยู่ในบริเวณที่สวดแล้วปิดแอร์หมดเนี่ยจึงป่วยตายด้วย มะเร็งปอดคือเยื่อหุ้มปอดเยอะมากเพราะฉะนั้นเราในขณะที่จุดธูปนี่นะกรุณาอย่าอยู่ในห้องแอร์ต้องเปิดห้องหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีธูปแบบไฟฟ้าใช่ไหมเสียบปั๊บติดเป็นแดงเลย แล้วถ้ายังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าเราจะจุดธูปโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนเนี่ย
เทศกาลตรุษจีนค่ะ
เรามักจะได้ข่าวไฟไหม้เรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าอากาศแห้ง
ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็ไหว้พระไหว้เจ้าก็จุดเทียนจุดธูปเทียนนี้ปั๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ดับ ถ้าจะจุดเทียน ก็จุดให้มันสั้นๆแล้วต้องอยู่จนกว่าจะดับไม่งั้นเราต้องดับก่อนออกไปนะ
ค่ะ
ส่วนธูปนี่ก็เช่นกัน วิธีการจุดธูป ให้ดับเร็วนี่ทำยังไงครับ
หักครึ่ง
โอ้ยเก่งจังเลย นี่มาหักง่ายๆเลยเนี่ย
ค่ะ
อ่า
อ่า
อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วจุดแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็ควรจะหักธูปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอให้บริษัทที่ทำธูปขายนะหนึ่ง การทำธูปนี้ใช้ขี้ท่าขี้ขี้ขี้เลื่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็สองคือใช้ ดอกไม้พันไม้ที่ ไหว้พระแล้วแห้งแล้วเอามาปั่นให้ละเอียดแล้วผสมไป
ค่ะ
แล้วไม่ต้องใช้ กลิ่นธรรมชาติเลยท่านจะได้บุญมากๆเลยนะขอให้บริษัทที่ทำธูปแบบนี้ เจริญรุ่งเรืองนะ มะเร็งไม่เป็นทั้งอย่างเลยนะขอให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
และขอให้ บริษัทที่ทำธูปเนี่ยอย่าใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะแล้วทำธูปสั้นๆอย่างนี้แล้วท่านจะขายดีนะต่อไปนี้เราจะรณรงค์ใช้ธูปสั้นๆกันดีไหมครับดีไหมดีไหมไม่เอาสั้นไม่เอาธูปยาวแล้วนะเอาธูปสั้น
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ที่มาอยู่ในบริเวณนี้แล้วไฟไม่ไหม้บ้านด้วยนะ
ค่ะทิ้งท้ายรายการวันนี้นะคะให้คุณหมออวยพรต้อนรับตรุษจีนนิดนึงค่ะ
ก็ขอก็ขอให้บรรพบุรุษไทยนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกหลานเราก็เกินครึ่งในห้องนี้ก็มีเชื้อสายจีนนะขอบรรพบุรุษของพวกเราทุกคนแล้วก็ที่
บอกกล้องนู้นค่ะ
บรรพบุรุษแล้วก็เทวดาฟ้าดินที่เรา กราบไหว้อยู่เนี่ยได้ดลบันดาลให้พวกเรามีอายุวรรณะสุขภละนะ เงินทองไหลมาเทมา บ่วงสื่ออยู่ยู่อีอ่าสิ่งนี้พวกใช้ ต่างตั้งต่างตั้งขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Feel so nice, young at heart.